สวัสดีครับ ผมนครราชบุรีครับ วันนี้ผมมีภาพมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้เป็นหลวงพ่อมหาสุรศักดิ์วัดประดู่ครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นฟาต้าไฉครับ เนื้อทองคำครับ นี่นะครับ เนื้อทองคำครับ สวยมาก พร้อมตลับทองอย่างดีเลยครับตรงนี้ น้ำหนักชั่งทองรวมตลับนะครับ รวมพลาสติกที่ว่าเลี่ยมมาด้วยนะครับ สี่สิบสองจุดสาม กรัมครับ องค์นี้ หนักมากครับ ตอนนี้กำลังแรงเลยนะครับ ตอนนี้ เป็นเกจิชื่อดังที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ อยู่จังหวัดสมุทรสงครามครับ นี่ครับ ดูเนื้อสวยมากครับ จมูกโด่งปิดเลยครับ นี่ครับ ต่อโค้ดตรงหน้าอกนี้ครับ นี่ครับ ด้านล่างเขียนว่าพระครูพิสาร จริยพิรมนะครับ นี่ครับ จะมีจานด้วยนะครับ เนี่ยรอบเลยครับ นี่ครับ รอบศีรษะหลวงพ่อเลยนะครับ รวยแน่นๆนะครับ เนี่ยมีภาษาไทยตรงนี้ด้วยครับ เห็นไหมครับ รวยแน่นๆ สวยมากครับ เงินทองนี่ครับ เงินทองไหลมานี่ครับ รวยแน่นๆ ตรงนี้เป็นภาษาจีนครับ เขียนว่าฟาต้าไฉเนี่ยนะครับ นี่ครับ จมูกโด่งมากครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นฉายาท่านนะครับ เป็นลายเซ็นท่านตรงนี้ครับ บนหน้าอก นี่นะครับ ส่วนนี้อยู่ข้างหลังนะครับ ขออนุญาต ด้านหลังจะตอกเป็นโค้ดนี่ครับ โค้ดตรงนี้ครับ ทองตัวทอทหารครับ ทองคำ รูปดอก เป็นรูปดอกจันนี่ครับ ดอกไม้นี่ครับ ด้านล่างก็ตอกเลขครับ สามร้อยเก้าสิบแปด ครับ นี่ครับ มียันตรงนี้ครับ นี่ครับ ยันประจำตัวท่านเลยตรงนี้ ไปดูด้านข้างนี้ครับ นี่ครับ ด้านเขียนวัดประดู่ พระอารามหลวงครับ สมุทรสงคราม สองห้าห้าหก ครับ เป็นยันอักขระท่านรอบเหรียญเลยครับ ครับ เนื้อทองคำครับ สวยมาก ตลับทองยังดีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทองก็หนักประมาณบาทหนึ่งได้ครับ สิบห้า กรัม เพราะตัวพระนี่รุ่นนี้หนักประมาณ ยี่สิบห้า กรัมครับ สวยมากครับ องค์นี้เป็นรุ่นฟ้าต้าไฉนะครับ จะสร้าง แปดร้อยแปดสิบแปด องค์ครับ นี่ครับ สวยมากครับ สนใจติดต่อได้นะครับ โทร ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า ครับ หรือ ทักมาทางไลน์ดีครับ นคร อาร์ ซี ครับ N A K O R N R C นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube ครับ นครราชบุรีครับ ยังมีคลิปวิดีโอพระเครื่องมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆครับ แล้วก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆครับ การดูขอบตัดการดูตำหนิบ้างครับ ฝากกดติดตามเพจนะครับ นครราชบุรีพระเครื่องด้วยนะครับ ทาง Facebook ครับ ผมจะมีภาพนิ่งเป็นภาพสตูดิโอครับ ภาพที่หลวงผมลง คลิปไว้ให้ท่านดูนะครับ จะมีเป็นภาพนิ่งถ่ายแบบสตูดิโอให้ลงทางเพจ นครราชบุรีพระเครื่องด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ